ความอิจฉาริษยามันเป็นเหมือนไฟนรกที่คอยแผดเผาใจผู้ที่อิจฉาริษยาอยู่ตลอดเวลายิ่ยงเวลาที่เห็นคนอื่นเข้าได้ดีแทนที่จะพรอยยินดีเบีดาแต่กลับขับอ,อกขับใจจนอ,อกแทบจะแตกตายความอิจฉาริษยาในใจของมนุษย์นี่มันก็เป็นเหมือนไฟนรกบนดินดีๆนี่เอง มันจะคอยแผดเผาใจอยู่ตลอดเวลาความผิดชาริษยาไม่เคยทำให้ชีวิตของใครดีขึ้นดูตัวอย่างในหนังในละครแม้ว่าตัวร้ายจะพยายามทำร้ายนางเอกซึ่งเป็นคนดีมากแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วก็ต้องแพ้ภัยต่อคุณนาำความดีทุกรายไปท่านว่ากฎแห่งกรรมที่แท้เสมอ จะชิงดีชิงเด่นกันไปทำไมก็ในเมื่อสุดท้ายก็ต้องตายเหมือนเหมือนกันคนเราต่อให้ร่ำรวยยิ่งใหญ่สักแค่ไหนยังไงมันก็เล็กก็รงศพอยู่ดีขออวยพร